9 ตัวนะครับแล้วสโมสรนี่ลงข่าวด้วยครับคือเปิดหน้าให้ดูเลยแหละครับเอ้าพลิกลงตรงนี้ซ้ายอภิสิทธิ์ซัดลูกนี้เอ้าโอ้เข้าไปเลยครับ
โอ้โห
ยิงอัดยัดเข้าไปเลยครับ 1-0 ตรงนี้ของ BG ขึ้นนำเร็วเลยครับ
โอ้โหเข้าแบบ ดูอภิสิทธิ์โอ้โหพาตรงนี้นี่มาสวยเลยครับคนเดียวเลย โอ้เข้าหลวมไม่หน่อยครับจังหวะของธนาเศรษฐ์ แล้วปล่อยให้อภิสิทธิ์นี่โอ้โหลากคือวิ่งตามมาบอลแต่ไกลเลยนะครับ
สุพนัทหมุนมาเอาละครับยังได้อยู่สุพนัทยกมาเข้าสิทธิ์ยิงลูกนี้โอ้โห 1-0 โอ้โหอย่างเหนือครับ
ตาจังหวะแต่งนี้สวยมากนะครับโอ้สองคนเลยครับแล้วยกมาไม่ล้ำหน้าครับ แต่งบอลแรกดีครับแบกออกมาแล้วก็ ซัดขวาเต็มข้อโอ้เสียบมุมเข้าไปเลยครับเนี่ยครับโอ้โหเล่นเสาแรกครับ หายเลยครับ จังหวะจ่ายฉลาดมากนะครับ ผ่านลายแนวรับหมดเลย
มนตรี ศิวกรเข้าซ้ายแล้วมองก่อนที่จะยกไปอีกทีหนึ่งพักอกได้แล้วเฟลิเป้เข้าซ้าย 1-0 เลยครับเชียงรายครับโอ้โห ผลลูกนี้ของเฟลิเป้โมริมครับให้กับบีโอเชียงรายขึ้นนำ1-0
กรอบเขตโทษยิงจังหวะนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับน่าจะค่อนข้างเคลียร์เลยครับจังหวะนี้ของฟิลิปเป้อโมริมครับ ยิงจังหวะนี้เข้าประตูไปครับหมดสิทธิ์ครับจิรวัฒน์พยายามพุ่งแล้วครับแต่ว่าเอาไม่อยู่จริงๆเลยครับ ต้องชมด้วยครับว่ายิงดีครับ
ยังไงครับสุโขทัยแน่นไปหมดเลยครับออกด้านข้างแล้วก็หาจังหวะเปิดยังไม่ได้ศิลาเข้าซ้ายแล้วหยอดเข้ามาได้โค้งเรียบร้อยครับโอ้แล้วคนโมงคือจอห์นบาโจครับ
โอ้จอห์นบาโจแล้วเปิดมาได้ดีเลยครับนี่ครับวิ่งสอดมาแซงแล้วก็หม่งลูกนี้ได้แค่มองครับจิรันพงษ์ทำสีหาครับดูศิลาเปิดด้วยเท้าซ้ายแล้ววิ่งโฉบมาหม่งครับ1-0 นาที54ครับสุโขทัย FC นำลำปาง FC จากจอห์นบาโจครับ
ทาให้เอกนิษฐ์บอลกินพื้นที่จี้เข้ามาไหลต่อมาที่ปรเมศ หน้ามาเจอบอลพอดีครับปรเมศถึงเส้นหลังหักกับไม้สุพรในกรอบ มีตัวเดียวสุพรเลือกปั่นเลยเอา 1-0 ครับโอ้โหตรงนี้เมืองทองครับโอ้ขึ้นนำ 1-0 เหลือ10 คนแล้วปั่นตรงนี้โดยที่ชนินไส้ยะออกมา
โอ้โหชนินที่วันนี้เซฟสวยๆมาหลายที ตอนนี้ก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับดูปั่นลูกนี้เนี่ยโค้งแล้ว พอมันไซส์ให้เห็นเลยครับ